สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่เกม Plants vs Zombies ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำความแตกต่างของพืชภาค1และภาค2ผมจะมีอยู่3อย่างคือ1ไม่ได้ไปต่อในภาค2แบบภาค2ไม่ได้มา2คือได้ไปต่อในภาค2คือแบบ อยู่ภาค2ด้วยและ3คือแบบ ไม่ได้ไปต่อแล้วก็ไม่ได้มีแค่ภาค1ไม่ใช่ไม่ได้ไปต่อแต่ไม่มีภาค แบบภาค1มีแต่ภาค2ไม่มีแต่ว่าแบบรูปร่างว่าอยู่ในภาค2อะถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวให้ดูเลย มา ขอดูที่พืชตัวแรกนะ คือแบบเรื่องซอมบี้ อีกหนึ่งขออัปเดตซอมบี้ของตัวใหม่มา คือเจ้าตัวนี้ ซอมบี้โลมาเวลาอยู่ในน้ำมันจะว่ายน้ำไวมาก ตัวนี้โหดมากเลย ตัวน้ำแข็งน่าจะรู้กันอยู่เกลียดมาก ไป กดตรงหนังสือ ตัวแรก Pea Shooter ภาคหนึ่งลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ก็จะมีปากกับหัวที่ดูติดกันอยู่ มีใบไม้อยู่ตรงหัว ลำตัวสีเขียวมีใบไม้ข้างล่างสีเขียวแล้วไปดูเลยภาค2มันจะเป็นยังไง ในภาค2ลักษณะยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าใบไม้ข้างล่างจะดูมีความกลมๆรีๆขึ้นหน่อย ดวงตาข้างในมันจะมี ดวงตาดูดีขึ้นโอเคไปดูไปในภาคหนึ่งกันต่อเลยดีกว่า ราคา100 บาทเหมือนเดิม ตัวต่อไป Sunflower มีหน้าสีส้มมีใบไม้สีเหลืองมียาเหลืองๆอะรอบหัว ส่วนข้างล่างก็เหมือนกับ Pea Shooter เลย ความสามารถจะให้ดวงอาทิตย์นะผมลืมบอกว่าเรา Pea Shooter ไปจะยิงกระสุนถั่ว ไปดูภาค2เถอะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก่อนไปดู แต่มาว่าราคา50 บาทเราขอบอกก่อน ในภาค2หน้าสีส้มมันจะดูมีความลดจากความสีส้มลงไปหน่อย ชั้นส่วนของเรียกว่าอะไรดีส่วนข้างล่างออกมาจะดูมีความกลมๆนอนๆของมันหน่อยกลมๆนอนๆคือยังไงราคายังคง50 บาทเหมือนเดิม โอเคตัวต่อไป คือ Cherry Bomb จะมีสีแดงเข้มหน้าตาดูโกรธๆพร้อมระเบิดที่ราคา150 บาท ระเบิดทำระเบิดเป็นช่องขนาดใหญ่ ในภาค2 Cherry Bomb ได้ไปต่อคือได้โจรสลัดที่ผมว่ายังไม่ปลดล็อกมันอยู่ดีเพราะผมไม่เริ่มผมปลดต้องเริ่มใหม่ภาค2แต่ลักษณะของมันจะมีสีแดงอ่อนแต่หน้าตาก็ดูแบบเป็นมิตรมากขึ้นนิดหน่อยนิดแบบนิดนึงอะแต่ก็ดูดีกว่า ประกอบดูดีกว่าภาคหนึ่งอะ วอลนัทเป็นพืชที่ยังไงก็รู้แล้วว่ามันไปต่อเพราะว่าก่อนอื่นราคามัน50 บาทกูดาวค่อนข้างนานแต่ว่ามีความถึกเจ็บถึกมากๆถึกจริงแต่ว่าจะเป็นถึกกว่าผมพูดลงมาเลย โอเคตัวไปเอ็มบอลนะภาค รูปร่างของวอลนัทภาค2จะดูมีสีค่อนข้างอ่อนขึ้นมีผิวตะปุ่มตะป่ำหน้าตาดูนิ่งๆเหมือนเดิมนิ่งๆเหมือนเดิม
ตั้ง
นิ่งเหมือนรู้ว่าสุดท้ายมันนิ่งเหมือนรู้ว่าสุดท้ายต้องโดนกินอยู่ดี เพราะมันไม่แทง การดักระเบิดเป็นตัวที่ต้องรอเวลาถึงจะโผล่ออกมาภาคแรกมีลำตัวค่อนข้างเหมือนอยู่ใต้ดินมีจริงๆอยู่ลำตัวดูแบนๆสีจะเป็นสีข้างบนจะเป็นแดงผสมแดงกับเท้าตัดกันไปเรื่อยๆอ่ะใครงงไม่เป็นไร
บัน
ภาค2มีลำตัวที่ดูสูงขึ้นดินยังคงเหมือนเดิมข้างบนจะเป็นสีแดงแล้วก็มีสีเทามาปนๆเลย โอเคราคาก็เท่าเดิมอ่ะ25 บาท พีชูเตอร์น้ำแข็งมีลำตัวคล้ายพีชูเตอร์แต่ว่าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็มีแท่งน้ำแข็งอยู่ เขาสามารถจะปล่อยลูกบอลทำให้ซอมบี้เกิดการ slow ส่วนภาค2ก็ไปดูกันเลย นะคะที่เสียงตื้อตื้อตื้อตรงนั้นก็ขออภัยนะผมต้องตัดไปเรื่องเงี้ยมันหนีไม่ได้จริงผมออกแล้วก็ภาค2ใหม่ก็ได้กันแต่ผมขอทำอย่างเงี้ยโอเคพีชูเตอร์น้ำแข็งภาค2เป็นตัวเติมนะ ความสามารถก็เหมือนเดิมอะหน้าตาเหมือนพีชูเตอร์ภาค2ธรรมดาแต่คือมีน้ำแข็งเหมือนเดิมอะ ตัวต่อไป ไปดูเถอะ ชอมเปอร์ความสามารถกินซอมบี้ภาค1มีลำตัวสีม่วงปากสีเขียวฟันแหลมคมมีแหลมอยู่ตรงหัว
ตัวเตี้ย
ตัวค่อนข้างเตี้ยราคา150กินซอมบี้ได้ cooldown นานด้วย ส่วนชอมเปอร์ในภาค2มีลักษณะเหมือนชอมเปอร์ธรรมดาแต่มีลำตัวที่สูงขึ้นมาหน่อย cooldown การกินยังคงนานเหมือนเดิม cooldown แต่ก็ cooldown ธรรมดาแค่5 วิ โอเคตัวต่อไปเลย วันนี้ผมขอเอาแค่เซตด่านธรรมดาสนามยากกันนะ Repeater เป็นเพื่อนยิง2กระสุน หลุด damage 200หรือคือ Repeater 2ตัวมารวมกันเนี่ยก็ได้เป็น Repeater มา Repeater มันจะมีร่างอัปเกรดของมันด้วยที่ผมจะไปพูดทีหลัง Repeater ได้ไปต่อในภาค2อยู่ในด่านอียิปต์เลือดยังคง200เลือดเอ้ย ดวงที่ยังคง200เหมือนเดิมแต่ถ้าเรา up level มาจะได้175ถ้าเรา up level มันไปน่าจะเลเวล3มั้ง ตัวต่อไปเถอะ ขอแถมมาแล้วกันเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปหน่อย เห็ด0 บาทในรับลำตัวรูขนาดเล็กสามารถยิงได้มีตัวลำตัวเป็นขาวม่วง ทำให้เห็ด0 บาทต้องมาดูตรงนี้นะความสามารถของเห็ด0 บาทคือตัวที่3อ่ะมันจะยิงแล้วก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆเราใช้ ulti มันจะกลายมันก็จะกลับมาอยู่ต่อเหมือนเดิม ulti มันจะใช้ร่วมกันได้ ลำตัวของมันก็ดูแบบค่อนข้างมีสีแบบสว่างขึ้นหน่อยอ่ะตัวต่อไป ก็ใกล้ที่ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ เห็ดเรืองแสง เห็ดมันจะคอยให้ดวงอาทิตย์ไปเรื่อย มันสามารถโตขึ้นได้เรื่อยๆเป็นระดับตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ3ไปดูเห็ดเรืองแสงในภาค2กันเถอะ เห็ดเรืองแสงในภาค2ยังอยู่ต่อ ส่วนมันแล้วมันก็ได้บัฟมาด้วยคือมันจะขยายได้3ร่าง ร่างหนึ่งได้25ร่าง2ได้50ร่าง3ได้75นี่ก็คือบางครั้งก็ใช้ดีกว่าทานตะวันอีกแล้วมันใช้ตอนกลางวันได้แล้ว ดีมาก เห็ดเรืองแสง ต่อไปก็เห็ดจัมโบ้ใช่ไหม เห็ดจัมโบ้ขนาดของมันค่อนข้างใหญ่ มีรูตรงหัวเห็ดของมัน แต่ยิงได้ค่อนข้างได้แรงกว่าเห็ดธรรมดาตัวนี้เห็ด0 บาทเนี่ย โอเคไปดูเห็ดจัมโบ้ในภาค2เถอะ เห็ดจัมโบ้ได้ไปต่อในภาค2เห็ดตัวนี้เรื่องก็จะมีทุกอย่างเหมือนเดิมเลยมั้งแต่สีก็ดูสว่างขึ้นนะ มาตัวต่อไป ตัวกินหลุมศพสามารถกินหลุมศพให้ซอมบี้จะชอบโผล่มาได้ ราคาทั้งหมด75 บาทใช่ไหมใช่ลำตัวสีดำมีดวงตาสีเหลือง มีอะไรเขียวๆอยู่บนหัว สำหรับเห็ดกินหลุมศพมันก็ไม่ได้ไปต่อนะแต่ก็มีตัวคล้ายๆกันอยู่คือเจ้าตัวเถาวัลย์นี่แหละ สามารถกินหลุมศพได้เหมือนกันแต่หลุมศพของด่านอียิปต์มันจะไม่เหมือนกับด่านตอนกลางคืนนะเพราะหลุมศพอียิปต์จะเป็นหลุมศพที่แบบ เป็นหลุมศพที่ เอาไว้ป้องกันไม่ใช่เอาไว้ใช้ซอมบี้อ่ะโอเคขอจบแค่นี้พอแล้วกันบ๊ายบาย เสียตึกตึกอาจจะไหวนะขอโทษที